สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวตุลลัคนาตุลจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับชาวตุลได้เป็นไพ่ The Sun The Moon โห The Sun กับ The Moon มาติดกันเลยนะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Four of Swords Hierophant แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Swords โอเคครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวตุลนะครับไพ่ค่อนข้างดูมี negative อยู่สามใบเนาะอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องของการคิดการตัดสินใจในบางครั้งเนี่ยชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยอาจจะมีความสิ้นหวังในบางครั้งเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะความรักความสัมพันธ์ของคุณดูหยุดนิ่งดูไม่ไปต่อในสักระยะหนึ่งแต่มันจะค่อยๆคลี่คลายเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นและมีความชัดเจนและมีการเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะมีไพ่ The Sun มาแล้วนะครับ The Sun คือแสงสว่างการเริ่มต้นหมายถึงความชัดเจนหมายถึงสิ่งดีๆที่เขาอาจจะมอบให้กับตัวเราได้ดีขึ้นแต่ก่อนที่เราจะไปสิ่งที่ดีมันก็ต้องผ่านในเรื่องของปัญหามาบ้างผ่านในเรื่องของความวิตกความกังวล สิ้นหวังหรือมีปัญหาในเรื่องของความเป็นเนกาทีฟหลายอย่างเหมือนกันทั้งที่ตามจริงแล้วอ่ะชาวราศีตุลลัคนาตุลก็คงอยากจะให้ทุกอย่างมันดีขึ้นถูกไหมครับเพราะว่าตอนนี้ดาวประจำของชาวตุลเนี่ยคือดาวศุกร์ได้เดินโคจรเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนปัตตนิเล็งกับลัคนาและเป็นตำแหน่งอุดมนระ เอ่อ นระด้วยของชาวตุลนั่นเองนะครับก็จะมีโอกาสของความรักความสุขการเติมเต็มในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้แต่คุณก็ต้องพยายามอ่อนลงนิดนึงกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยได้ลักษณะของการที่ดาวประจำตัวอ่อนกำลังลงเป็นปรเกษตรเล็งลัคนาหมายความว่าตัวเราเองต้องรู้จักที่จะอ่อนลงบ้างเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดูโอเคขึ้นดูดีขึ้นหรือต้องปรับต้องแก้ไขบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นเพราะตอนนี้ความรักมันดูแบบนิ่งๆห่างๆเงียบๆนะครับทำให้คุณอาจจะดูวิตกกังวลอาจจะดูเครียดนะครับแล้วก็ดูความเป็นเนกาทีฟเพราะเรามีความรู้สึกว่า ความรักมันไม่เหมือนเดิม ความรักมันอาจจะไปต่อไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับมีไพ่ The Moon ยิ่งคิด ในลักษณะของการมีสัญชาตญาณในการที่อาจจะดูคิดลบมากกว่าปกติด้วยแล้วค่อนข้างคิดไปในตามสัญชาตญาณในสิ่งที่เรารู้สึกด้วยนะแล้วเราก็จะทำให้เกิดความรู้สึกที่มันดูแบบ ไม่โอเคในระดับที่ทำให้เรามีสิ่งที่มันแบบลำบากใจกับการกระทำ นะครับแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไป Hierophant เราอาจจะต้องใช้สติปัญญาในการคิดการพัฒนาตัวเองเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจร มามาอยู่ในภพเรือนสุภะแปลว่าการต่อยอดการพัฒนาตรงกับคำว่าธรรมเกณฑ์เพราะดาวพฤหัสบดีจะได้ตำแหน่งธรรมเกณฑ์ก็คือไพ่ The Hierophant คือการใช้สติกับการคิดการตัดสินใจก็จะทำให้ทุกอย่างดูมีความหวังและการเติบโตพัฒนาไปข้างหน้าทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับชาวตุลลัคนาตุล ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นอย่างไรกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่ เด็กถือถ้วย เก้าดาบ แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือไม้ อัศวินถือถ้วย ใบสุดท้ายสองไม้อิทธิพลใต้สำรับสิบดาบครับโอเคชาวราศีตุลลัคนาตุลไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นมา เก้าดาบเนี่ยสองใบเลยนะครับอันนี้เปลี่ยนตำแหน่งให้ดูว่าเก้าดาบขึ้นสองใบมันเป็นไพ่ double แล้วมันเป็นไพ่เสียด้วยแปลว่าคุณจะ diff ในเรื่องของภาวะความรู้สึกและอารมณ์มากๆเลยเก้าดาบมาพร้อมกับไพ่ The Moon บอกเลยว่า super sensitive นะครับแต่มันมีข้อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะข้อที่จะแบบเหมือนกับลบล้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นะครับก็คือสิบดาบ สิบดาบเนี่ยแปลว่าจบแปลว่า clear cut จบแปลว่าสิ่งที่เรากำลังวิตกกังวลสิ่งที่เรากำลังมีปัญหาเนี่ยกำลังจะจบลงไปแล้วมันกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกที่ดีขึ้นนะครับมีความหวังใหม่ในการที่เราจะแบบเดินไปข้างหน้าแล้วมีแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่รอคุณอยู่ไพ่ The Hierophant แปลว่าตัวเราเองอ่ะพยายามทำสมาธิหรือพยายามเอ่อไม่ไปคิดอะไรให้มันดูแบบฟุ้งซ่านเกินไปให้เราพยายามควบคุมในเรื่องของสภาวะความรู้สึกและอารมณ์แล้วก็พยายามตื่นรู้นะครับในเรื่องของการพัฒนาตัวเองเพราะว่าตอนนี้เราอาจจะตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่เราไม่เป็นตัวของตัวเองเพราะเรากำลัง เครียดวิตกกังวลอยู่กับปัญหาตรงนี้ ทำให้เราไม่มีสติในการที่จะปรับและแก้ไขปัญหานะครับดังนั้นเนี่ยกลับมารักตัวเองกลับมาใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองให้มากกว่านี้แล้วพยายามคิดและทบทวนในหลายๆอย่าง มันจะค่อยๆฟื้นกลับมาโอเคขึ้น อย่างที่บอกไปนะครับ ดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนคู่แล้ว มันก็ถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งแหละนะ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีก็โคจรมาเป็นสุภะก็คือหมายถึงความสำเร็จหมายถึงการต่อยอดการพัฒนา หรือการใช้สติในการตั้งมั่นกับบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเราใช้สติมากขึ้นเนี่ย ความสัมพันธ์มันก็ย่อมไปต่อกับความรู้สึกที่ดีมากขึ้นเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยโอกาสของความสัมพันธ์ค่อนข้างดูมีอนาคตที่ดีขึ้น มีความสดใสรอคุณอยู่ มีความรู้สึกดีๆ ความชัดเจนกับกำลังรอคุณอยู่ The Sun เนี่ยมาแก้ The Moon เพราะ The Sun เนี่ยมันเป็นเวลากลางวัน ส่วน The Moon คือเวลากลางคืนถูกไหมครับ แต่ยังไงมันก็มีโอกาสที่เราจะเห็นทางออกที่ดีได้นะ แต่เราก็ต้องพยายามฟื้นฟูสภาวะจิตใจและมองการไกล บางครั้งเราก็ต้องเติมเต็มความรู้สึกมี passion สิ่งตีอ่าสิ่งต่างๆ ที่จะทำให้เกิดความรู้สึกความประทับใจมองไปในระยะ long term นะในระยะไกลหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดเรามองใกล้ๆ มันจะทำให้เรามีแต่ปัญหา มีแต่อุปสรรค แต่ถ้าเรามองไกลๆปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นว่า โอเค ทุกอย่างมันยัง control ได้นะ ถ้าเรารู้จักที่จะปรับและเปลี่ยนแปลง และพยายามที่จะทำให้ สิ่งต่างๆ ที่มันกำลังมีประเด็นหรือมีปัญหาหรืออะไรแบบเนี้ย มันจะค่อยๆปรับและแก้ไขได้อย่างตรงจุดตรงเป้าหมายที่ดีขึ้น ตอนนี้นะครับ คุณอาจจะติดต่อสื่อสารกับเขาเนี่ยมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีแรงผลักดันหรือมีแรงจูงใจกับในเรื่องของความรักเนี่ยได้ค่อนข้างดูโอเค ดูดีนะครับ แล้วมันจะทำให้เรามีความรู้สึกแบบพัฒนาและเติบโตไปในทางที่ ดีขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปเด็กถือถ้วยนะครับ มันอาจจะเป็นความหวังเล็กๆ ความหวังดีๆ พัฒนาเติบโตเป็น ราชา เอ่อ เป็นอัศวินถือถ้วยนะครับ จากเด็กถือถ้วยเป็นอัศวินถือถ้วย มันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกแบบ fulfill อ่ะ มันเป็นความรู้สึกดีๆ ที่เราอาจจะได้รับการใส่ใจการดูแลกับเขาคนนั้นที่ดีขึ้น หรือเขาอาจจะดูมี ภาวะของความรู้สึกอยากจะ ทำสิ่งดีๆให้กับตัวเราหรือมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเราอีกครั้งหนึ่ง ทำให้เรามีความรู้สึกความประทับใจที่เขาอาจจะเอ็นเอียงมาทางเราหรือ หันกลับมามองเราให้ความรู้สึกแบบประทับใจดีๆกับเราอีกครั้งหนึ่งเนาะ ความรักความสัมพันธ์มันก็ไปต่อได้ ถ้าเกิดตัวเราเองทำในทิศทางที่ดีทางที่ถูกต้องมันก็จะไปต่อ แต่ถ้าเกิดมันไปต่อไม่ได้จริงๆ หรือเอ่อเขาอาจจะไม่ได้เห็นเราในสิ่งที่แบบเหมือนไพ่บอกก็ไม่ต้องเอ่อก็ไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะครับ เพราะว่าบางครั้งมันก็ต้องให้เวลา แต่ถ้าเกิดเวลาเนี่ยมันผ่านไปนานเกินไป มันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่ดีหรือตอบรับได้เลย นั่นแสดงว่า ดวงของคุณเองอ่ะมันอาจจะหมดอายุหรือเป็น expire ไปแล้วนะครับอันนี้มันก็หรือเขาอาจจะไม่ใช่คู่ของเราแล้วมันก็เป็นไปได้ดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปยึดติดว่าแบบเออมันจะต้องเหมือนทุกอย่างหรือทำได้ทุกอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปถ้าเรามีสติยังไงมันก็ควบคุมได้มันก็ไปต่อได้แต่ถ้าเขาไม่ใช่คู่ของเราต่อให้เราทำแค่ไหนนะครับมันก็คงไม่ได้เพราะว่าเขาคงไม่ใช่คู่ของเราแล้วแบบนี้ก็เป็นไปได้ดังนั้นก็ เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนกับพยายามตัดใจแล้วกันสำหรับใครที่มีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้ก็อย่าฝืนมากจนเกินไปหันกลับมารักตัวเองทุกอย่างจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับคนที่จะเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับตัวคุณเนี่ยเด่นสองธาตุคือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะครับเนาะสองธาตุนี้มีโอกาสที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับส่วนราศีธาตุดินกับธาตุลมอันเนี้ยก็มีแต่อาจจะน้อยกว่าราศีธาตุไฟแล้วก็ราศีธาตุน้ำนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกด Support ให้กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ